แสดงว่าเราต้องมีกรรมมีเวร วิบากกรรมวิบากเวร จึงต้องถูกเขาบังคับข่มขืนใจทำให้มีจิตใจของเราไม่ปกติ เราแต่เราก็ต้องทำความว่างต่อไปไม่เครียดแค้นจริงจัง การเวียนว่ายไปตายเกิดเคยทำความดีไว้บ้างความไม่ดีไว้บ้างจึงมีสุขบ้างทุกข์บ้างเป็นธรรมดา แต่อย่างน้อยเราก็ยังมีบุญมีวาสนายังได้ยินได้ฟังแล้ว นะปลอบใจตัวเองล้างใจตัวเองให้ว่างให้ได้ สังขารมันก็เน่าเปื่อยผุพันไปมัน ไม่พระองค์อุปมาไว้เหมือนหม้อที่ ที่คนช่างเขาปั้นขึ้นมามันแข็งแรงบ้างไม่แข็งแรงบ้างเผาดีบ้างเผาไม่ดีบ้าง ความแข็งแกร่งความทนทานหรือยังประมาทวางไว้ไม่ดีลมพัดหรือ เลื่อนตก เนี่ยแตกง่าย คำว่าหม้อหมายถึงหม้อดิน ที่ สมัยครั้งพุทธกาลเนี่ยที่เขาปั้นหม้อดิน บาตรดินอะไรพวกนี้พระองค์ ระวังรักษาบาตรอย่างเคร่งครัดเลยเนี่ย มีบาตรในมือห้ามเปิดวางประตูต้องประคองถือสองบาตรสองมือ ไปหิ้วไปแฝงหรือไปโดนไปกระทบอะไรบาตรแตก เดี๋ยวไม่มีไปบิณฑบาตฉันเนี่ย ข้อห้ามพระองค์วางบนพึงบน ที่พักบนล่มบนชาน ห้ามแขวนไว้ด้วย อะไรข้อห้ามเยอะแยะเลยฮะในการรักษาบาตร บาตรนั่นก็คือบาตรก็คือเบื้องต้นนั่นแหละการที่เราจะมีชีวิตอยู่หรือในการที่เราจะประพฤติปฏิบัติ เป็นการที่ให้เรามีสัมปชัญญะระมัดระวังตัว ระวังบาตรก็เหมือนนะดุจชีวิตของมันถ้าเราไม่มีบาตรเราจะไม่มี เครื่องมือในการเลี้ยงชีวิตเนี่ย เราก็เหมือนกัน จิตของเราก็เหมือนกับบาตร มันแตกหักง่ายดวงใจที่เปราะบางเนี่ยทำให้เกิดทุกข์ทุกภัยอันตรายได้ เราต้องประคับประคองด้วยสองมือ สองเท้าแล้วก็ด้วยใจอัน อันมั่นคงเดินไปต้องระมัดระวังอย่าให้บาตรคือใจเราอย่าไปกระทบกระแทกรูปนั้นเสียงนี้กลิ่นนั้น รสนี้โผฏฐัพพะธรรมอารมณ์เหมือนกันเลย บาตรในบาตรนอกเนี่ยมา บาตรเหมือนดวงใจของเราเหมือนกับดวงใจของพระสมัยก่อนโบราณ ต้องรักษาเท่าชีวิตเลยท่านบาตรแตกนี่โอกาสที่จะได้บาตรใหม่ เป็นของยากถ้าอยู่ในป่าในเขาห่างไกลจากบ้าน ไม่มีภาณะบิณฑบาตเนี่ย เราก็เหมือนกับ เราพ้นสภาพจากเป็นธรรมะที่ดีแล้วไม่มีสัมปชัญญะรู้ติดรู้สติไม่มีการระลึกระวัง มีความประมาท ชีวิตจะต้องแตกดับไปเหมือนกับบาตรที่แตกไปแล้ว เราก็เหมือนกันต้องประคองจิตของเราให้เหมือนบาตร แล้วก็ถือก้าวคำว่าบาตรก็คือก้าวไปตีนก้าวไปบาตรหรือตีนนั่นแหละ ก้าวไปด้วยความระมัดระวัง ด้วยสัมปชัญญะรู้จิตรู้สติจะเดิน มันมีกิ่งไม้ก้อนหินเป็นหลุมเป็นบ่อมันก็ว่านี่ไม่ใช่เดินง่ายๆนะ พระองค์จึงให้มีสายตาทอดลงหรือชั่วแอกคือศอก ประมาณสองศอกชั่วแอก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนกันเนี่ยที่พระองค์แสดงไว้เนี่ยเป็นนิยานิกธรรมนำสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ ทำ พระเณรหวังความสิ้นทุกข์ต้องปฏิบัติตามนี้พระองค์จึงห้ามไว้เป็นเข้มงวดกวดขันมีนัยยะ อันวิจิตรพิสดารมากมายเนี่ย เมื่อเรารู้เราเข้าใจแล้วพระองค์ปฏิบัติให้จิตว่าง แล้วก็เรารู้รู้จิตรู้สติอยู่ตลอด ใช้สัมปชัญญะรู้ สัมปชัญญะแปลว่ารู้ แต่แทนที่จะไปรู้อย่างอื่นพระองค์สอนให้รู้จิตรู้สติ ไอ้ที่สติระลึกไปนั่นไปนี่ระลึกถึงรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ไอ้เนี่ย ตัวแสบ พาไป พาดวงจิตดวงใจไปหาทุกข์หาโทษเวียนว่ายตายเกิดนับทุกข์นับโทษไม่ถ้วน เป็นอเนกชาติเป็นอสงไขยชาติ นับไม่ได้เลยเนี่ยก็เพราะสติตัวนี้ เพราะฉะนั้นนะที่ครูบาอาจารย์สอนให้อบรมสติคือก็คือไม่ให้ถ้าเราอบรมมันมันก็จะอยู่ในถ้ามันอยู่ในโอวาทได้มันก็ดีไป ถ้ามันไม่อยู่ในโอวาทเราก็ระวังไว้ให้ดี แต่นี้ต้องบอกว่าถ้ามันไม่อยู่ในพระพุทธโอวาทดิมึงระวังไว้ให้ดี <laughs> เดี๋ยวใจแตกก็ว่าอย่างนี้เหมือนกันเนี่ยก็ว่าใจแตก คนใจแตก ฟุ้งซ่านเป็นบ้าไม่หลังเนี่ยพวกนี้ใจแตก เหมือนทำบาตรแตกทำใจแตกมีคุณค่า อุปมาอุปไมยถ้าเรารู้เราเข้าใจแล้ว เราจะเห็นปัญญาญาณ พระปีชาญาณวิสุทธิญาณของพระพุทธเจ้าต้องว่าอย่างนี้พระองค์รู้ละเอียดถี่ถ้วน สอน ให้เราระมัดระวัง เหมือนกับระวังกายระวังวาจาระวังจิต ไม่ให้เป็น ให้ ไม่ให้เป็นมิจฉาทิฏฐิเห็นแต่ผิดธรรมของธรรมที่ชอบเนี่ยคำนี้อันเดียวก็คุมหมดเลยต้องว่าอย่างนี้ ผิดศีลไหมผิดธรรมไหมเนี่ยโอ้ธรรมพุทธเจ้ามีมากเท่าไหร่แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์นะโยมจะทำไง ทำยังไงจึงจะปฏิบัติได้ครบถ้วน ถ้าเราต้องต้องทำใจว่างอย่างเดียวนะจึงจะอยู่หมดเลยครบถ้วนหมด ไม่งั้นแย่ ศึกษาจนตายก็มี ขนาดพระในครั้งพุทธกาลยังเบื่อ เพียงแต่เหยียดแขนเหยียดเท้าก็เป็นอาบัติบวชด้วยจิตศรัทธาคิดจะ คิดบวชด้วยใจศรัทธาเนี่ยพอมาเจอพระธรรมวินัยก็เจอไปหาอาจารย์ ท่านก็แสดงพระวินัยไปหาอุปัชฌาย์ก็แสดงอภิธรรมนี่บอกเพียงแค่จะเหยียดมือเหยียดเท้าก็มีโทษแล้ว ท่านก็เบื่อหน่ายอยากสึก ไปหาพระองค์ พระองค์รู้วาระจิตก็บอกนะเธอรักษาอย่างเดียวได้ไหมนะ คือรักษาจิตของเธอนั่นแหละ นะนี่รักษาจิตของเธอก็คือรักษาตามปกติจิตนี้ยังไม่มีธรรมไม่มีวินัย ตอนนี้เราก็รักษาให้เป็นปกติคือจิตของเราให้ว่าง เหมือนกับเรายังไม่เคยรู้ยังไม่เคยรู้เรื่องธรรมเรื่องวินัย เนี่ยทำจิตให้ว่าง คือรักษาจิตของตัวเองให้ได้ รักษาสิ่งเดียวให้ว่างได้ แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ก็อยู่ครบถ้วนวันนี้พระองค์มีอุบายฉลาดเนี่ย แนะนำแต่ใครไม่รู้ พระองค์เพียงพูดสั้นๆว่าเธอรักษาจิตอย่างเดียวได้ไหม ถ้า ตกกระไดพลอยโจรนะคนไม่มีปัญญาก็ครับผมอย่างนี้เดี๋ยวไปทำพลาดแล้วก็โกหกพุทธเจ้าตกนรกแน่เลย เนี่ยต้องรักษาจิตเหมือนกับเราก่อนที่เรายังบวชยังไม่รู้พระธรรมวินัยเนี่ย นี่แหละพระองค์หมายถึงว่ารักษาจิตเดิมของเธอ ที่ยังไม่รู้ธรรมไม่รู้วินัยเนี่ยทำใจให้ว่างให้หมด ว่างจากธรรมว่างจากวินัยแล้วก็ว่างจากความ ที่เธอปรารถนาที่จะพ้นจากฆราวาสเนี่ยให้ว่างจาก ชีวิตฆราวาสทั้งหมดเลยแล้วที่เธอเข้ามาบวชเนี่ย ให้ว่างทั้งภายนอกว่างทั้งภายใน เนี่ยเหมือนกับว่างจากครอบครัวเนี่ยตัดใจได้ทิ้งพ่อแม่พี่น้องบุตรภรรยาสามีอะไร แล้วก็ว่างจากภายในที่เรามาประสบใหม่ มาประสบว่าพระธรรมวินัยเนี่ย แล้วก็ให้ว่างทั้งนอกทั้งใน ให้ใจของเราว่างบริสุทธิ์เนี่ยรักษาความบริสุทธิ์ตรงนี้เอาไว้ แค่นี้ก็ใช้ได้บรรลุพระอรหันต์แล้ว <laughs> เห็นไหมพระเจ้าที่แสดงง่ายสั้นๆไม่ได้ยากเลยนะ อุบายปัญญาพระองค์มากมายกายกองเนี่ย แล้วพวกเราเนี่ย จะจมอยู่ในทุกข์กันยังไงเนี่ย ฟังแล้วฟังอีก เหมือนกับคนหัวดื้อไม่ดื้อก็เหมือนดื้อแต่ไม่รู้จะทำไงจำเป็นกรรมเวรวิบากกรรมเวรมันบีบบังคับ <laughs> มากมายกายกองเลย เป็นหนี้เป็นสินก็ว่างอะไรตาอะไรนี่ฟุ้งซ่าน แย่เลยตัวอย่างนี้ จะกระดิกกระเดี้ยไปไหนก็ไม่ได้ แต่ไม่ด้วยกิเลสและกองทุกข์ทั้งนั้น เจอคนนั้นคนนี้ให้ไม่อยากพบอยากเจอเพราะอะไรเพราะเป็นหนี้เขาไว้ <laughs> รู้ว่าเรานี่ไปทำผิดเขาไว้บ้างอะไรตาอะไรเนี่ยเนี่ย ทุกโทษมากมายเลย เพราะนั้นเมื่อเรารู้ทุกข์รู้โทษมากมายอย่างเงี้ย มีทางเดียวนะคือเราต้องทำใจเหมือนพระที่พระพุทธเจ้าสอนพระ ให้รักษาใจของเราไว้ คือให้รักษาใจของเราให้ว่างไว้ เนี่ยเอามาเป็นแนวทางปฏิบัติของเราง่ายๆไอ้ก่อนนี้เราไม่เคยเป็นหนี้เราก็ต้องทำจิตของเราให้ว่างเหมือนกับเราไม่เคยเป็นหนี้ ไม่เคยมีสามีไม่เคยมีภรรยาไม่มีลูกเต้าเหล่าหลาน เนี่ยไม่มีหน้าที่การงานอะไรเนี่ยทำจิตรักษาจิตชนิดนี้ไว้ว่าง แล้วเราก็จะได้เป็นสุขสงบสุขสันติสุข แล้วเราก็ ทำให้มันชิน ทำให้คำว่าชินก็คือความชำนาญหรือว่าสี ทำความนานความชำนาญให้เกิดในความว่างเอาไว้ เยอะแยะมากมายทั่วโลกเนี่ยเป็นอย่างนี้ ที่ใครไม่รู้จักพุทธศาสนาไม่รู้จัก พระคุณความดีพระพุทธเจ้าคือความรู้พระพุทธเจ้าแล้วไม่ ไม่มีบุญได้ไปศึกษาไม่ประพฤติปฏิบัติยังไปหลงโทษโกรธเคืองกลั่นแกล้งรังแกทำร้าย พุทธศาสนาเนี่ยโทษหนัก ก็นี่ตายตรงนรกหมดไม่มีพระองค์เป็นผู้บริสุทธิ์ พระองค์บริสุทธิ์แล้วก็ อาศัยความ มหากรุณาธิคุณมาแนะนำมาสั่งสอนพวกเราเนี่ย สร้างบารมี มาด้วยความทุกข์ยากเหนื่อยยากสละทรัพย์สินสมบัติ บุตรภรรยาที่รักแม้ชีวิตตัวเองก็ไม่คำนึงถึง เนี่ยพระองค์สร้างบารมีด้วยความทุกข์ยากลำบาก เพราะนั้นเราเนี่ยต้อง ตั้งใจเอาแนวทางเลยว่าโอ้ยเนี่ย ของเรานี่ยังไม่เท่าครึ่งพุทธเจ้าเลย พระองค์สละได้แม้สมบัติพระเจ้าจักรพรรดิ บุตรภรรยา อันเป็นที่รักทิ้งหมดแล้วเรามีสมบัติอะไรนักหนาไปยึดไปติดอะไรกันนะ สอนตัวเองว่าตัวเองให้มากมากมันจะโง่ดักดานไปถึงไหน ยืนเดินนั่งนอนว่างเดี๋ยวนี้ไม่ระลึกไปสเปะสปะ และเดี๋ยวมันก็ใจมันก็จะเชื่องเอง คำว่าใจเชื่องก็คือใจมันสงบโยมเห็นว่าสัตว์เชื่องแมวเชื่องอะไรมันจะเข้าเคลียร์ถึงจะดุจะด่าจะว่าตีมาหรือผลักไสมันก็เฉยไม่โกรธ นะเหมือนเราต้องทำใจของเราให้เชื่องแบบนั้นนะ ใจเราสงบระงับอย่างนั้นนะก็เรียกใจเชื่อง แต่ในภาษาพระไตรปิฎกก็ว่าจิตอ่อนควรแก่การงาน ถ้าโยมทำไงจิตมันจึงจะอ่อนจึงจะควรแก่การงาน โยมจะทำไง จิตไม่อ่อนเลยแข็งกระด้างเป๊กเลยใครแต่นิดแต่หน่อยไม่ได้เนี่ย ตอนนี้เราก็ทำดูตัวอย่างเหมือนพระอาจารย์ยกตัวอย่างเหมือนแมวเชื่องสัตว์เชื่อง ใครจะว่าไงผักใสไล่ส่งไงกูเฉยว่างหมด ตาเหมือนตาสายหูหนวกทำเป็นหูหนวกเป็นใบ้เนี่ย ที่เขาทำตัวอย่างไว้เป็นลิงปิดหูปิดตาปิดจมูก นั่นแหละโยมก็ทำ ทำจิตทำใจของเรา ตาเราบอดซะมั่งไม่ดู เดี๋ยวโยมจะถามอาจารย์ว่ายังไง ก็ลองฟักตาออกดูสิ <laughs> ตัดหูทิ้ง <laughs> ตัดลิ้นซะตัดแขนตัดขาซะเดี๋ยวจะแล้วมันจะได้ว่าง <laughs> แต่ว่าที่เอาเกลือจิ้มเกลือเลยนะพระอาจารย์นี่รู้ง่ายเข้าใจเร็ว ไม่มีตามองได้อย่างก็ว่างจากการเห็นแล้วใช่ไหม หูไม่ได้ยินก็ว่างจากการฟังแล้ว จมูกไม่มีดมกลิ่นก็โดน ว่างไปจากกลิ่นแล้วลิ้นไม่มีรู้รสก็ว่างไปจากรสแล้ว กายสัมผัสมือจับไม่มีโดนตัดทิ้งไปแล้ว ก็ว่างจากสัมผัสไปแล้วเห็นไหม เดี๋ยวไม่ใช่ยากเราอุปมามาขู่ใจตัวเองไว้มึง ทำมือตีนตาบอดหูหนวกเป็นใบ้ที่อาตมาสอนพวกนั้นเนี่ยอีกอย่างอีกนัยยะหนึ่งแต่นี่มาสอนให้โยมเนี่ยต้อง ฟักลูกตาออกบ้างตัดหูตัดจมูกตัดลิ้นตัดแขนตัดขาซะ เพื่อจะได้ไม่ไปยุ่งกับเขา <laughs> ไม่ไปยุ่งกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์เนี่ยทำเหมือนคนตาบอดหูหนวกเป็นใบ้ ทำแขนขาพิกลพิการไปเนี่ย ต้องใช้มาเป็นอุบาย เพื่อให้จิตของเราว่างจิตเราสงบเราก็จะได้ไม่มีวิตกวิจารไม่มีสังขารการปรุง การแต่ง เมื่อเราทำได้แล้วก็เออเนี่ยเราก็จะจิตเป็นจิตแล้วตัวเราก็เป็นตัวเราเองแล้วตอนนี้ ไม่ฟุ้งซ่านไม่ไปไหนเนี่ยใจก็เชื่อง ใครจะว่าจะด่ายังไงเฉยเราเพราะเราเรารู้ตัวเองว่าเราไม่เคยคิดล่วงเกินใครเลย ใครจะด่าใครว่าเนี่ยแสดงว่าเป็นกรรมเก่าในอดีตแน่เลย เราเคยไปทำร้ายความสงบเขาไว้ พอถึงคราวเราจะทำสงบมั่งนะโดนคนนั้นมาแกล้งคนนี้มาแกล้ง เราต้องยอมรับกรรมใช้กรรม แล้วเราก็สงบของเราได้เพราะเราถือว่าเราไม่มีโทษเลย เนี่ยต้องใช้อุบายแบบนี้ เมื่อเราใช้อุบายแบบนี้แล้วใจเราเชื่องหรือยัง เราต้องให้ใจเชื่องเป็นปกติเลยทั้งดีทั้งไม่ดีเลยใครจะให้กินก็ เฉยโมทนาสาธุขอบอกขอบใจก็เหมือน แมวหมานี่มาเลียแข้งเลียขานั่นแหละแต่ถ้าแมวนี่มาเช็ดแข้งเช็ดขาโยมระวังให้ดีนะ มันไปคุกขี้ดินขี้เลนอะไรมันจะมาเช็ดมันดำ